จิมมี่ซีครับ
ก่อนเลย เมื่อวานเฮียพูดก่อนแล้ว
อ๋อ <coughs> ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ ขอขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับที่ สละเวลาวันว่างของพี่ๆทุกคนเลยมาดูพวกเราทั้ง 17 คน ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ รอเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราคอย support เรา ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนก็คอย support เรา ผมก็จะ พยายามปรับปรุงตัวแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ เราไม่น่ารัก ก็จะปรับปรุงให้เป็นคนที่น่ารักขึ้น ก็ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ถาแล้วก็ขอบคุณทีมงานทั้งหมดเลยที่อยู่ในฮอลล์นี้ หรือว่าอยู่ที่ GMMTV ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราสองคนได้มาทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ เราชื่นชอบอยู่แล้ว ก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ Oh, and thank you for all the international fans. I hope this day will be the best memory in your life. Oh, and maybe next year we have a LL, another concert. And thank you for the people in the live streaming too. I hope that this concert can fulfill your heart and fulfill your energy, boost energy up and going to work again. 谢谢大家。上班上课，为这小心，OK，加油加油！ขอบคุณครับ
ครับ ก็ ย้อนกลับไป ตอนไลฟ์คอนเสิร์ตของเราเนาะตอน New Dawn Last Twilight New Dawn นะก็ รู้สึกอิ่มหัวใจ มากๆแล้วนะครับ แล้วก็มาวันนี้จนถึงตอนนี้ก็คือ มันอิ่มจนล้นจริงๆนะครับ แล้วก็ คืออยากจะบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงๆนะครับ วันนี้ทุกคนเก่งมากๆ คือไม่ใช่แค่ว่าพวกผมซ้อมกันหนัก แต่ว่าทุกคนมาดูคอนเสิร์ตก็ต้องใช้พลังงานในการเชียร์พวกเราด้วย ก็คืออยากจะให้ทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนณที่นี้นะครับ เชื่อว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะได้มายืนพร้อมหน้าพร้อมตากันตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนเก่งขึ้นมากๆ แล้วก็เชื่อว่าจะเก่งขึ้นไปอีก แล้วก็ผมถึงแม้ว่าผมจะอายุเกือบเยอะที่สุดในตรงนี้นะครับ แต่ว่า
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอายุไม่เยอะ
ก็ อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนว่าผมก็เอาน้องๆ คือเอาข้อดีของหลายๆคนมาใส่ตัวเอง ก็อยากจะขอบคุณทุกๆความสามารถที่ทุกคนมีนะครับ ที่ทำให้ผมได้พัฒนาขึ้น แล้วก็เก่งขึ้น ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆครับ รักทุกคนครับ ครับผมขอบคุณทาง GMMTV นะครับพี่ถานะครับสำหรับโอกาสดีๆ แล้วก็ความสนุกครั้งนี้นะครับ แล้วก็ production อันนี้ก็คือผมยอมรับเลยว่าสุดมากนะครับ เป็นสิ่งที่ทางทีมงานคิดมาอย่างดีนะครับ เพื่อที่ทำให้ stage ของพวกเราดูตื่นตาตื่นใจนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะประทับใจกับ production นี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง GMMTV มากๆนะครับขอบคุณซีนะครับที่ลุยด้วยกันมาตลอดนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ก็ต้องลุยกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นเดน้อยที่ perfect ให้พี่หมอก แล้วก็เป็นเดน้อยที่ perfect ให้กับทุกๆคนได้ชื่นชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเราก็ต้องลุยกันต่อไป แล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปนะครับ And for international fans, brothers, sisters, and anything you want, <laughs> thank you for coming and take care yourself, and you guys are so fantastic to me. Thank you very much ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
If you guys sick, you can come and see Jimmy. Okay? <laughs> Thank you.
เจมโบทครับ